วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะสำหรับคนที่อยากปลูกต้นไม้บนคอนโดบนอพาร์ตเมนต์นะทุกคนนี่บอกเลยว่าปลูกได้ง่ายมากๆ เพียงแค่ มีระเบียงที่แบบว่าติดกับริมหน้าต่างแบบนี้นะคะ อันนี้กิ่งของเขาเพิ่งจะออกมาได้ไม่เยอะก็เลยยังไม่โค้งนะคะ จะทำให้ต้นหม่อนเนี่ยเขา ออกลูกตลอด ออกลูกตลอดทั้งปีเลยนะคะ ในวิธีการโค้งกิ่งแบบนี้นะคะ นี่นะคะเขาก็ออกใบแล้วก็ออก ผลเยอะมากนะคะเนี่ย อันนี้เป็นตัดกิ่งออกไปแล้วนะคะทำให้อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนี่นะคะ ที่จะทำให้ต้นหม่อนเนี่ยออกลูกดกนะคะ นี่นะคะก็เริ่มมีลูกเพิ่มมาอีกนะคะ เดี๋ยวต้องโค้งกิ่งนะคะ เดี๋ยวขอให้กิ่งเขาเนี่ยสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนี่ยังโค้งไม่ได้นะคะ อันไหนโค้งได้อลิสก็จับโค้งหมดเลยอลิสก็เก็บกินทุกวันเลยค่ะ <laughs> เนี่ยลูกไหนสุกก็เก็บกินหมดทุกวันเลย อันนี้เป็นแบล็คเบอร์รี่นะคะ แบล็คเบอร์รี่ยังไม่ออกลูกเลย นี่ออกแต่ใบนะคะ ต้นนี้2 ขวบนะ ต้นอันนี้ก็2 ขวบนะคะ2 ขวบก็ตัดกิ่งโดนตัดกิ่งมาเหมือนกันนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะกำลังออกใบเลย ต่างจากต้นเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าระหว่างที่เขาออกใบนะคะ ตอนแรกเนี่ย เขาอะไม่ออกใบเลยนะคะหลังจากที่ตัดอะไรไปหมดแล้วเนี่ยเขาไม่ยอมออกใบเลยนะ อันนี้อลิสก็เอาหุ้มด้วยพลาสติกเอาไว้นะคะ เพราะว่าเหมือนกับเขาไม่ออกใบเลยอะต่างจากต้นนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ยนะคะ ต้นนี้ออกใบเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าต้นนี้ยังไม่ออกนะคะ เพิ่งจะออกใบเนี่ยดีใจมากเลย เพราะว่าอลิสอะไปซื้อไนโตรเจนนะคะ มาใส่ดินให้เขาซื้อใส่ดินแค่คืนเดียวเองนะคะ เขาก็ออกใบทันทีเลย เป็นเพราะดินนะคะ ดินที่ไม่เหมาะสมไม่มีไนโตรเจนนะคะอลิสก็เลยใส่ไนโตรเจนเข้าไปนะคะ ตอนนี้ก็ ดินก็ดีขึ้นนะคะ อันนี้เป็นดินผสม เป็นดินผสมกับใบ อะไรนะขี้เลื่อยนะคะ นี่เป็นดินผสมกับขี้เลื่อยนะคะ ระหว่างที่เขาออกใบนะทุกคนเห็นไหมคะ มีอะไรโผล่มาเห็นไหมนี่ลูกหม่อนโผล่มาด้วยนะคะ